มันแค่ one shot ไอรีแลนกับ อานาไม่ได้แค่นั้นนอกนั้นมันได้หมดอ่ะ
ใช่
ไอ้หย่อยอะนะชาร์จเต็มอะนะ
ใช่ใช่พี่วันช็อตอะ
เออ
เว้นแต่ว่าจะอัพเลือดมาห้าสิบจะรอพรุ่งนี้
แล้วไม่มีกุ๊กอะแค่นั้น
<laughs>
เฮ้ยมันเวลเยอะนะ
พี่เอกก็เนียนชิวเลยดิ
เยอะเยอะประสบการณ์
เออเดี๋ยวเนียนเดี๋ยวเนียนเปิดเปิด
มันมีไอแถบหรอ
ไม่มีตัวแก้
ประตูอะไรเดี๋ยวทำให้
ไม่มีตัวแก้ทาง
บวงตวงกันไปเถอะ
เป็นญี่ปุ่น
เอ
กูกูสร้างไกลหย่อยไม่ได้ว่ะ แต่ผมจะลองดู มาเลย
เฮ้ยตัวนี้มันที่ออกฟิวนี่ว่ะโอ้
โอ้
กูหาไม่ได้ว่ะเฮีย
มันต้องกดคลิกขวา cancel ไว้ตอนเล่นหย่อยแล้วอะถ้าให้ปู่เป็นอย่างเงี้ยกดกดคลิกขวารัวๆ
ใช่กด
ช้าจัด
ทีมรัวเลย
เฮ้ยใครวิ่งมาหากู
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เสียง
เฮ้ย
แสดงว่าไอ้พวกนี้มีต้นต้นเกมเลยเนี่ย
ไอ้หย่อยมาหากูเฉยกูงง ไอ้หย่อยมาหากูเฉยเด้อ
มันน่าจะ เป็นออร่าแดงๆที่มันมันเห็นต้นเกมหนึ่งครั้ง อารมณ์คล้ายๆไอ้
ไม่เป็นไร
perk นั่นน่ะของ
กูเสียงดังเลยว่ากูต้องลากให้พวกมึงอยู่แล้ว
อะไรสักอย่าง
ไหนวะ
มาดิ
กูอยากเจอว่ะไอ้หย่อยอ่ะ
อยู่ทางออกฟิวอะล่าสุดอะ
โอเค
ทางออกฟิวไอ้หย่อยอยู่
อ่ะพี่ก็เริ่มจำอีกได้นี่ทางออกคือ
กำลังเปิดให้บานหนึ่งกำลังเปิดให้บานหนึ่ง
เออกูกูกูว้ากูว้า
เปิดให้ละบานหนึ่ง
กูอยาก เฮ้ยกูได้ยินเสียงละ
มาละเห็นปะ
มันเลื่อยอะไรอยู่อ่ะ
เลื่อยเลื่อยนี่ทางทางจุกทางจุก
ไอ้เจ เล่นแม่งตันดิ
อยู่หน้ากู อยู่หน้าอยู่หน้ากู ตันนะ
ต่อขึ้นไปทำคนเดียวนะเดี๋ยวพี่ไล่เปิดประตู
ตัน
แทง
มึงแทงเลย
ข้างให้ก่อน
หลังดิ
มึงแทงวะ
โอเคโอเคยังไม่ได้ไม่เจอผมว่ะ
ไอ้เจแทงไอ้เจแทง
มึงแทงไม่ได้มันจุกกูไอ้เหี้ย กูแทงไม่ได้
ผมต้องทำให้หลายๆประตูอะ
ตามกูอยู่
เออ
มึงรอมึงรอมึงรอ เราหน้าหลังเลยเราเล่นสเต็ปหน้าหลังเพื่อน
เริ่มมันเริ่มมันร้อนยัง
ใกล้แล้วใกล้ร้อนแล้วเดี๋ยวกูจะแทงนะ
ไอ้เจมาแทงมัน
ไอ้เหี้ยมันเห็น
รอรอหนึ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มร้อนยังเริ่มร้อน เฮ้ยร้อนกูเอง
ร้อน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 เอาเลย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 
แล้วกูใส่เลยแล้วกูใส่เลย
มึงฮีทเหรอมึงฮีท
แล้วกูใส่เลย
รอ cooldown แป๊บนึงมันแทงต่อไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ยเหี้ยเจอแท็บโอ้โหแย่แล้วกู
ใช่ใช่ใช่วิ่งวิ่งตามไปเดี๋ยวมันสตาร์ทเรื่อยวิ่งตามมันไปก่อน
แย่แล้วกูกูแย่แล้วสองคนต้องขึ้นมานะไม่ขึ้นมาขึ้น
แล้วกูเอาอีก
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวผม
ไอ้เจมึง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 วิ่งตามมันไว้
อุ้ยโอ้โหกู
ไปฮะ
นะ
แย่จัดเลยว่ะ
เออเออเดี๋ยวกูตามให้พี่เอกโดนอ่ะฮัลโหล
เดี๋ยวให้มันสตาร์ท
โอ้โหใช่ น่าจะตายเรียบร้อยน็อกข้างล่าง
ได้ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมไขเอ่อทางออก
ที่น็อก
เอาล้มเปล่า
นี่ให้
stun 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 ล้ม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 
ใช่กูตายอ่ะกูตายกูตายแน่นอนอ่ะกูตายนะกูตายนะ
เอาอยู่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 เจ รอแทงหลังเลย
กูขึ้นมาทำกันสองคนไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
แทงหลังแทงหลังแทงหลัง
มันต้องขึ้นสาม
เฮ้ยมาร์ตี้สัตว์ไม่ดูเพื่อนเลยเหี้ยกูเพิ่งสตันมันไปมึงรอสตันต่อเลยกูเก็บกระดูกแป๊บ
โอเคพี่เดี๋ยวออกแบบไอออกคำมันไฟนะ
พี่เอก ไอ
เอาประตูเอ้ยประตูไม่ปิด
ไอต่อช่วยได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้พี่ตายใช่ครับผมบางไอ้ก๊อฟอยู่ข้างล่างกับลิฟสองคนอ่ะแล้วมันอยู่ข้างบนสองตัวมันมันแยกกันทำไม่ได้ครับมันเจอคนละตัวก็จบแล้ว
งั้นเดี๋ยวออกไอ้นี่นะ
เฮ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนไอ้มาร์ตี้
ไป
แทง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันใกล้สตาร์ทก่อน
โอเคลุ้นในต่อคนเดียวแล้วตอนนี้
ยาก
ลอยต่อคนเดียว
ได้ครับพี่ออกได้ออกได้
สตาร์ท
ไอเจมึงมึงมี stun อีกยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้วสตาร์ทมาแล้วสตาร์ทมาแล้วให้กูก่อนเปล่าให้กูก่อนเปล่ามาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแทงก่อนกูแทงก่อนกูแทงก่อน
รอรอรอตันประตูได้ไหม มันจะไปสตาร์ทเพื่อน
เฮ้ยหมดแล้วมึงอย่าให้มันสตาร์ทดิ
ตามอยู่ตามอยู่มันยังไม่ได้สตาร์ทตามอยู่ตามอยู่ เยอะแต่มันวิ่งไม่เหนื่อยเลยนะ กูมีเหนื่อยมันหนีไปไหนไม่รู้เนี่ย
เออไม่ กดขี้ขวาใส่มันเลย
นี่ไงล่ะไอสัตว์ขี้ขวาแล้ว
เออพี่มาตรงเครื่องมันไฟได้นะพี่ออกทางออกเครื่องมันไฟ
กูแทงให้กูแทงให้กูมีสองอัน
โอเคโอเคโอเค มันจะปิดวะมันจะปิดมันจะปิดเข้าไปอันนั้น
กูแทงแม่งเลยเฮีย ไอ้ใหญ่เหรอไอ้ใหญ่เหรอ
body block body block ฝั่งนี้
เอาไงเนี่ย ยังไง
ว่ามันจะกดออกว่ามันจะกดออก
มา ไม่ได้ว่ะเฮียเอ๋ยมันมา
เฮ้ยไอ้มาร์ตี้เราจะไม่รอดเนี่ยไปคุ้มกันไอ้ต่อเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไหวผมไหว
ไม่ได้ ทำทำทำกันอยู่สองคนน่ะ ยากจัด
เฮ้ยมันไปแล้วเหรอเฮ้ยมันชักปลั๊กไปแล้วมันชักปลั๊กไปแล้วมันกดดู
มัน <laughs> มันเกิดตรงไหนต้องต้องวิ่งไปหามันก่อน
ฆาตกรแพ้เกมไว
เดี๋ยวจะวิ่งหาฆาตกรก่อนนะเราไปสตันก่อนเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปหามีด
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
อยู่ห้องซ้ายมือเนี่ยอยู่ข้างๆเลยมันอยู่ข้างๆกูเลย
ตามไปแป๊บเดียว
ห้องข้างๆกันเลย
กูอยู่ห้องมันเนี่ยเจ
กูสตันมาแล้วมันอยู่ในห้องมาแล้ว
กระดูกแถวนี้ไม่มีไม่มีกระดูก แต่อยู่กูอยู่ใกล้มันอยู่อ่ะ
มันไม่ได้สตาร์ทเอาดิไม่มีกระดูกว่ะเพื่อน
เออเออ
สตาร์ทแล้ว
มันเริ่มมันมันเริ่มช้าไม่เป็นไร
หากระดูกก่อน
ไอ้เหี้ยกูหา
โอเคเสียงดังแล้วก็
กล่องไม่เจอ
ลั่นเลยละกัน
กูได้กระดูกละ
ไปเจอกระดูกแล้ว เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
มันพังตรงกูอยู่
เคเอากระดูกอยู่
อ้าว เดี๋ยวมันต้องตามมาตรงกูแน่เลยเอาไปไหนหรอ
พี่เอกขอเนียนๆนะตอนเนี้ยผมเล่นถ่วงถ่วงไอ้หย่อยให้
โอ้หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
โอเคโอเค
เจอพี่ป่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันพังยับเลยว่ะ
ฉีกออกมาให้ฉีกฉีกออกมาให้อยู่
พังของยับเลย
ไหนวะเพื่อน กระดูกอยู่ซ้ายมือมึงอ่ะ
อยู่กับกูอ่ะผีอ่ะ
เออ อันนี้พี่
เปิดหนึ่ง
ไม่ไหนหรอไม่รู้
เอกนี่หว่า
พี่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 
บันไดเปิดนะ
พี่ฉีกพี่ฉีกออกมาแล้ว
ผมรอให้พี่ผมรอให้ผมรอให้ เฮ้ยมันพังประตูว่ะคนเนี้ย
เฮ้ยมันพัง เอามันดิเอามันดิ
โอเคตรงนี้มีฟิวอ่าเสร็จ
แทงหลัง แทงแล้วเพื่อนแทงแล้ว
มันต่อมันแทงต่อไม่ได้เดี๋ย
ใช่ใช่ใช่
มันตามมึงไปปะ
น่าจะตามน่าจะตาม สะกดรอยหน่อยเพื่อนสะกดรอยให้หน่อย
กูกำลังวิ่งไปอยู่
เดี๋ยวมันจะเหมือนจะมันจะพังตรงเนี้ยมึงมึงแทงได้เลยมึงแทงได้เลย
มันไอ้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 แก่มันให้เลือด
มันจะพังจุดจุก
ตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
ปูอยู่
เฮ้ยเครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แทงเลยแทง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 ได้แทง
กูตามอยู่
สวย
มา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 
โอเคผมใส่ฟิวได้
มึงมีสตันปะ
ไม่มีไม่มีเหลือเหลือเหลือประมาณยี่สิบวิอะ
ไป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 มึงตามไปมึงมึงมึงตามไปไปต่อ
โนไปกิน
ตามอยู่ตามอยู่
ไข
ตามอยู่ตามอยู่
มันจะเรียกเพื่อนลงมาแล้วมันมันมามันมาตีสามอ่ะก็ดีดึงดึง
แล้วก็
โอเค
ลงมา
สิบ
กูกูล้างไข่นี่อยู่
แล้วกูแทงต่อเลย
สามเขียว
มาตี้
กูตามต่อกูตามต่อให้
โอเคฟิวเสร็จ
โอเคโอเค เฮ้ยประตูเปิดแล้วเพื่อนเอาไง
เฮ้ย
ออกใกล้ๆเลยเนี่ยเราออกได้เลยเนี่ย เราออกได้เลยเพื่อน
ตามมันก่อนตามมันก่อน
กูกูบล็อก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  <laughs> กูเหล็กหนึ่งนะกูเหล็กหนึ่งนะ
เออ ไอเจ มึงโดด
กูเหล็กหนึ่งกูเหล็กหนึ่งมีด
อ่ะเดี๋ยวกูกูล่อกูกูโดดไปให้
หนึ่ง stun ด้วยกูเหล็กหนึ่ง
เดี๋ยวมันต้อง
stun กับหนึ่งมีด
ตามหากู เอาสตันใส่มันก่อนสตันใส่มันก่อน
ต้องหา
อย่าให้มันสตันเรื่อยอย่าให้มันสตันเรื่อย
stun แล้ว stun แล้ว stun แล้วแล้วมีดมีดต่อเลยมีดต่อเลย
โอเค
ไหนวะ
มีต่อมีต่อมีต่อ
โอ้ไม่ได้ว่ะ กูโดดก็ได้
บอกไว้
โดนกูไปดิ
บอกไว้บอกไว้
ยังไงยังไงทำไมทำไม
นี่ไงมึงจะสตาร์ท
ก็โดนอยู่ดีปะ มึง
เหี้ย
หรอ
ก็โดนมึงก็โดนเพื่อนกูอยู่ดีอ่ะ
มึงก็โดนอยู่ดี
มึงก็โดนอยู่ดีเฮ้ย
ไอเจออกไม่ทันแล้ว
และกูแทงอีกหนึ่งทีไงล่ะก่อนออก
โอ้ยแม่งเจ็บโอ้ย
อ๋อยแมงซุนออกกันยังพี่เอกไปต่อ
เกมเกม
กำลังออกทางลับ
อยู่ยังพี่
เฮ้ยเดี๋ยวประตู
โอเคพี่ ป้าป้าเดี๋ยวประตูปิด
ไอ้สัสไอ้หยอยยังไม่ได้เล่นเลยกูบอกให้
อุ้ย ประตูปิดพอดีเลย <laughs> ประตูปิดพอดีเลย
มาแล้วพี่
เกือบเกือบเกือบไม่ได้ออก ไอ้มาร์ตี้เหมือนเดิมไหม
ไอ้แถบเวลสูงสูงอ่ะ
รอบนี้กูไม่รอบแล้วโอเคปะ
เออมีกุ๊กมีกุ๊ก
มีกุ๊กมีแถบอ่าอันนี้คือตี้ที่ตึงที่สุดนะ
ใช่เหรอ
มีมีกุ๊กมีแถบอ่ะใช่
มันเป็นคอมดีสุดแล้วพี่คอมมันอะ
เอาเหมือนเดิมแล้วเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงตามมันมึงตามมันเลย
กูหาไม่เจอมันอยู่ไหนนี่ ไม่ได้อะเพื่อนกูไม่รู้มันเกิดไหนกูเกิดไกลมันจัดอะ
จะบอกแล้วมันสตาร์ททีเดียวแล้วกูตายเลยอ่ะ
เอาพี่เจเสนะผมอ่ะสัตว์รออะไร
ตรงไหนวะเพื่อนส่งเสียงหน่อย
อืม
ตรงมันนี่แหละตรงที่กูทำแดงๆอ่ะ
ห้องแดงเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว ตัน
โอเคโอเค
เพื่อนมามาดิมึงแงยังมึงแงยัง กูรอแทงหลังอยู่เนี่ย
แง่แล้วแง่แล้ว แทงหลังแทงหลัง
แทงไม่ได้วะแทงไม่แทงไม่ได้
กูยั่ว ได้ยังได้ยังได้ยัง
แทงได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
กูแงนะกูแงนะ
ได้ เออคือตอนนี้มันต้องรอไว้เพราะว่ามันจะแทงหลังรัวไม่ได้
เออเปิดได้ ได้ทุกประตูเลยดีกว่า
มึงต้องรอให้เล่นมันดับอ่ะจังหวะนั้นจะเป็นจังหวะเรา
โอ้ยมันเลื่อยกูแล้วมันเลื่อยกูแล้ว
ใช่ป่ะโอเค
เรียบร้อย
พี่เปิดไปอีกประตูแล้วขึ้นไปเปิด
ล้มล้มล้มตันให้กูตันให้กูตันให้ล้ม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 
กูรอแทงหลังกูรอแทงหลังกูรอแทงหลังอย่าเพิ่งนะ
อ่าเดี๋ยวกูไม่เปิดนะประตูอ่ะกูไม่เปิดนะ
โอเคโอเคโอเค ล้มล้มอีก
แทงยัง
แทงอยู่แทงอยู่
โอเคได้ฟิว
อีกสักประมาณ สักพักนึงเปิดประตูใส่มันเลย
มันออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่นะ
เฮ้ยโอ้โห
กูแตก
เฮ้ยเอ้ย
เพื่อนมันวิ่งมาหากูได้ยังไงกูค้นของอยู่ เหลือจะเชื่อ
โอ้เรียบร้อย
เฮีย มันบางจริงว่ะไอ้มาร์ตี้อ่ะ
ไอ้กุ๊กล็อกนี้สองชั้นครับ
ไอ้มาร์ตี้มันบางจริงว่ะ
กูบางจริงกูบางจริงกูบอกให้
ทีเดียวอ่ะ
อุ้ย
แสบอ่ะมันแสบ
แล้วกูค้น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 อยู่แม่งมาตีกูซะ
เออ
กูไม่มีกูไม่มีสตันนาน
โอ้โหเหี้ยไม่เข้าฟิว
อ๋อตันแป๊บเดียว เฮ้ย
กูมีแต่กูมีแต่สตันแล้วเสียเสียสตามิน่าวิ่งไม่ออกอะ
<laughs> เพื่อนกู ไอ้ยี่ทีเดียวล้มจริงว่ะคนดูโอ้โห
ตัวกูเสี่ยงแต่ กูก็เล่นอย่างนี้ได้อยู่
กำลังเข้ามาเปิดนี่ให้ห้องเทห้องห้องลับ
มึงต้อง มึงต้องห้ามมันสตาร์ทเรื่อยถ้ามันสตาร์ทเรื่อยแล้วคือเราจบ
เอ
stun มัน stun มัน stun
ผมต้องมาเปิดในห้องนี้อีกหน่อยหนึ่งครับ
ใส่ฟิวแล้วอ่ะมันไม่กันฟิวอีกละ
ลากอยู่นะ ลากอยู่นะ
มันกันมันกันอยู่พี่
ไม่ห้องลับเปิดแล้วนะ
โอเคผมใส่ฟิวก่อน
ฮะพี่
อุ้ยไม่ได้
ไอ้หยอยเอาคืนแล้วเหรอ ยอมยอมรอบนี้ยอมไอ้หยอย
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เอากูยาวๆ
โอเคห้องรับผมไปห้องรับแล้วกัน
มาเลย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 
เอ้าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วทิ้งผมเลยเหรอเฮ้ย
รอบนี้ไอ้หยอยมัน มันได้เรื่องอยู่
ตอนนี้ผมไม่พลาด
เอ็ก
กูอยาก
เอ็กกูมันหมดจะเฝ้าฟิวอยู่นะตอนเนี้ย
ว่าหาทางขึ้นก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอพี่เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมรอให้ก่อน
เปิดตรงไหนกันไว้อะห้องแดงเหรอ
ห้องห้องห้องลับเออห้องแดงห้องแดงก็เปิด ไอ้เหี้ยกูมา
ทางขึ้นนะ
โอเคเออห้า
ไอเจลองไอเจลองออกข้างไอเจออกข้างล่างได้
ไอ้กุ๊กมานะ
ออกไงอ่ะไอต่อมันยังไม่ได้เปิดซะหน่อย
เดี๋ยวผมใส่ฟิวให้
มันบวกเลขอยู่มันบวกเลขอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บโอเคเรียบร้อยฟิวเปิด
ถ้า
โอเคขอบใจน้องออกเลยพี่
ไอ้กุ๊กอยู่กับพี่นะ
ถ้าคนอินเดีย
ถ้าจำเป็น
พี่พี่ออกพี่ออกเลย
ออกเลยพี่ถ้าจำเป็น
ถ้าคนอินเดียมาเล่นเกมนี้แล้วออกอยู่นะวีเดียวไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอะไร
ออกเลยถ้ามันจำเป็นพี่ชาย
มันทำอะไรวะเนี่ย
คนอินเดียมาใส่ฟิวนะโอ้โหแม่งวีเดียวมันออกแล้ว
นี่ไง
ไว้ใจ
เฮ้ยเขาเปิดออกหมดแล้วไม่อย่างนี้ต้องหยุดเลย
ต้องให้เพื่อนใส่
ถ้าเมื่อกี้เป็นตัวผมโดนนะ
<laughs> เรียบร้อย
ตีธรรมดาน่าจะน่าจะครึ่งหลอดอยู่